สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาทำต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ แม่ผึ้งนึกอยากจะ กินเนาะ เป็นขาไก่นะคะ ต้มแล้วนะคะ ต้ม ลวกเทน้ำทิ้งแล้วหนึ่งครั้งแล้วมาต้มใหม่ อีกหนึ่งครั้งเพื่อให้ไก่เขาเปื่อยเนาะแบบว่า เขาจะได้เปื่อยนะคะ แบบเวลาเราเอาไปต้ม อีกครั้งหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องต้มนานเนาะเพราะว่าเราต้มเปื่อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา มาทำกันเลยจ้าแล้วก็แม่ผึ้งก็จะ นำเครื่องต้มยำนะคะใส่ลงไปในหม้อเนาะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะแล้วก็พริกตำนะ แล้วแต่ เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่นะคะพริกตำแม่ผึ้งชอบใส่นะคะ แม่ผึ้งจะใส่เกลือไปครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็รสดีนะคะ1ช้อนโต๊ะใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดแล้วก็เราจะมาใส่ตีนไก่จ้าลืมกดกล้อง น้ำเดือดแล้วก็ใส่ขาไก่ลงไปต้มเลยจ้าขออภัยนะคะเพื่อนๆแม่ผึ้งลืมกดถ่ายนะคะเมื่อกี้ตอนเทนะคะตอนนี้ก็ได้เทลงหม้อแล้วเนาะ แม่ผึ้งลืมกดถ่ายตอน จะใส่ตีนไก่ลงหม้อนะคะเพื่อนๆ ก็ต้มไปนะคะจนเปื่อยตามที่ต้องการเลยเนาะเพราะว่า แม่ผึ้งก็ได้ลวกต้มไประดับหนึ่งแล้วนะเปื่อยไประดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็จะต้มไปจนเปื่อยนะคะ นึกอยาก กินมาหลายวันแล้วค่ะนานหลายเดือนแล้วไม่ใช่หลายวันอะ ว่าจะต้มไม่ได้ต้มสักทีมัวแต่ทำอย่างอื่น เดี๋ยว จะต้มจนเปื่อยจนสุกดีแล้วเราค่อยมาชมกันต่อนะคะ เรามาดูกันค่ะ โอ้เดือดพุด แม่ผึ้งไม่ได้ใส่ มะขามเปียกอะไรเนาะเพราะว่าแม่ผึ้งจะปรุงรสข้างนอกนะคะ จะตักมาเป็นถ้วยๆแล้วก็จะปรุงรส เพิ่มพริกป่นเพิ่ม น้ำมะนาวเนาะแต่แม่ผึ้งจะเติมรสดีไปอีกนะคะ เพราะว่าเพิ่มความนัวของน้ำซุปเนาะ ก็ไม่ได้ใส่ซุปก้อนนะคะ ใส่เกลือ แล้วก็คน ให้น้ำซุปเขานัว พอดีเนาะตามชอบเลยนะคะปรุงรสตามใจชอบ แล้วเราจะไปปรุงใส่น้ำปลาใส่ น้ำมะนาวใส่พริกป่นข้างนอกอีกครั้งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะเพิ่มความเผ็ดร้อนด้วยใบกะเพราแล้วแต่เพื่อนๆจะใส่หรือไม่ใส่นะคะเพราะว่า ต้องการให้ดับคาวของตีนไก่เนาะของขาไก่นะคะเขาก็จะมีกลิ่นไก่เนาะปกติของเขาอยู่แล้วนะคะ แม่ผึ้งก็จะดับกลิ่นด้วย ใบกะเพรานะคะ ส่วนรสชาติเราจะไปปรุงเพิ่มเติมในถ้วยนะ ก็ตอนนี้ก็ แม่ผึ้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแม่ผึ้งจะตักใส่ถ้วยแล้วก็มาปรุงรสจ้า หุยหุยมีคนหุยหุยอยู่ข้างๆนะ อยากชิมแล้วน้องอ้วนน้องบีม <laughs> อยากกินข้าวแล้วจ้า เดี๋ยว แม่ผึ้งจะตักนะคะ ขออภัยในความภาพสั่นนะคะ เพื่อนไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเนาะ นี่นะคะ ต้มยำ ซุปเปอร์ตีนไก่เนาะ ก็ต้มตีนไก่นั่นแหละ หรือว่าขาไก่เนาะ ในหม้อเนี่ยแม่ผึ้งไม่ได้ปรุงรสนะ ใส่แต่รสดีกับเกลือนะคะ ต้มจนเปื่อยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดคือแน่น แน่นอยู่แล้วนะคะ เครื่องต้มยำแน่นอยู่แล้ว ดับคาว ดับคาวด้วยใบกะเพราด้วยนะคะ น่ากิน เอาเยอะๆเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วแม่ผึ้งก็จะปรุงรสนะคะ บีบมะนาวเนาะ แล้วก็โรยต้นหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็จะ ปรุงรสด้วยพริกป่น ตามชอบนะคะ หรือว่าจะไม่ใส่ก็ได้ตามชอบเลย เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามใจ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็บีบมะนาวจ้า หวดมะนาวลงไปค่ะ ส้มๆเลย เปรี้ยวๆเลยนะคะ แล้วก็น้ำปลา น้ำปลานะคะ กะเอาเลยจ้า ตามใจชอบเนาะ ก็ ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมนะคะ แม่ผึ้งไม่ได้เตรียม ส่วนผสมเครื่องปรุงให้เพื่อนๆชมเนาะ ก็ทำตาม ธรรมชาติเลย <laughs> แบบบ้านๆเลยนะคะ ไม่ได้เตรียมตัวเลยนะคะ ก็ทำกับข้าวกินปกตินะคะ เสร็จแล้วแล้วก็ คนๆๆปรุงไป ชิมนะคะ คนไปชิมไปจ้าคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน เต็มถ้วยเลย ชิมก่อนจ้ะ แซ่บมาก โอเคแล้วค่ะ นัว อร่อยแล้ว ไม่มีสูตรนะคะ ปรุงตามใจชอบ ดูขาไก่นะคะ เปื่อยมาก เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่นะคะ ก็คลิปนี้แม่ผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแม่ผึ้ง108 Life นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แม่ผึ้ง108 Life เพื่อเป็นกำลังใจ ด้วยนะคะแม่ผึ้งก็จะไปเยี่ยมเยียนเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนี้แม่ผึ้งกลับมาทำคลิปกับข้าวเหมือนเดิมแล้วเนาะ ก็จะมีโอกาส ถ้าพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวกิน บ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนนะคะ ก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ มาซดต้มซุปเปอร์ด้วยกันค่ะ เปื่อยละลายในปากเลยนะเนี่ย กระดูกไก่ร้อนมาก ว้าแซ่บโล่งคอเลย บ๊ายบายค่ะ